สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจเรื่องหนึ่ง มาจากบันทึกสั้นๆนะครับ ชื่อว่าเมล็ดมะละกอกับชีวิตผู้ป่วยมะเร็ง เป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์ตรงเลย
อืม สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผู้ป่วย
ใช่ครับ ทีนี้วันนี้เราจะคุยกันเฉพาะเอ่อสิ่งที่อยู่ในบันทึกนี้นะครับ จะไม่ได้ไปไกลกว่านั้น คืออยากทำความเข้าใจเรื่องราวมุมมองที่เขานำเสนอจริง
ค่ะ ก็คือดูตามข้อมูลที่เขาให้มาในบันทึกเป็นหลักนะคะ
ๆ ครับผม และจุดที่ผมว่ามันแบบสะดุดตามากๆเลยนะในบันทึกเนี่ย คือเขาเล่าถึงคนที่เป็นมะเร็งมาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับ
โอ้โห ค่ะ สิบกว่าปี
แต่กลับเอ่อยังใช้ชีวิตได้ค่อนข้างปกติ ไม่ได้ดูทรุดโทรมเหมือนที่เราอาจจะคิดกัน อันนี้น่าทึ่งมากครับ
ใช่ค่ะ เป็นจุดที่แบบดึงดูดความสนใจจริง ๆ เนาะ แล้วในบันทึกเขาก็เล่าถึงวิธีที่คนคนนี้เขาทำด้วยนะคะ
อ๋อเหรอครับ เขาทำยังไงบ้างครับ
เขาบอกว่าเขากินเมล็ดมะละกอค่ะ เมล็ดจากลูกมะละกอสุกนี่แหละ
เมล็ดมะละกอสุกกินยังไงครับ คือกลืนไปเลย หรือว่า
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ในบันทึกบอกว่าเคี้ยวกินสดๆเลย
เคี้ยวเลยเหรอครับ
ค่ะ เคี้ยวเลยวันละประมาณ เอ่อสามสี่เม็ด
สามสี่ เม็ด
ใช่ค่ะ แล้วก็กินตอนเช้าตอนท้องว่างๆ
ตอนท้องว่างด้วย
ค่ะ แล้วเขายังบอกอีกว่าไม่ต้องดื่มน้ำตามนะ
อืม
แล้วถ้าเกิดมีเมล็ดเยอะๆ เนี่ย ก็เอาไปตากแห้งเก็บไว้กินเรื่อยๆ ได้เหมือนกันค่ะ
โห ฟังดูเป็นวิธีที่แบบว่าง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วในบันทึกเขามีอธิบายเพิ่มไหมครับว่า เออทำไมเขาถึงเชื่อว่าวิธีนี้มันช่วยได้หรือมันดียังไง
อืมเขาก็มีการพูดถึงอยู่เหมือนกันค่ะ ในบันทึกระบุว่าแบบในเมล็ดมะละกอเนี่ย มีสารที่เรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระ
อ๋อครับ สารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ แล้วก็เหมือนกับเชื่อว่ามันช่วยล้างพิษในตับได้ แล้วก็ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ
อ๋อ มีอ้างถึงคุณสมบัติพวกนี้ด้วย เออแล้วในบันทึกได้บอกไหมครับว่าข้อมูลนี้มาจากไหนหรือว่าเป็นแค่ความเชื่อของเขาเอง
คือในบันทึกไม่ได้ระบุที่มาแบบชัดเจนเป๊ะๆนะคะ ดูเหมือนจะเป็นการให้ข้อมูลเอ่อประกอบเรื่องเล่ามากกว่า แล้วเขาก็เหมือนตั้งข้อสังเกตไว้เองในบันทึกด้วยค่ะว่า เนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนที่เขาเล่าถึงเนี่ยยังดูแข็งแรงอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นข้อสังเกตจากในบันทึก ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่แบบมีงานวิจัยรองรับชัดเจนณจุดนั้น
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีจุดสำคัญมาก ๆ อีกอย่างหนึ่งคือ บันทึกเขาย้ำชัดเลยนะคะว่า นี่ไม่ได้บอกว่าเป็นการรักษาให้หายขาดจากมะเร็งนะ
อ่า อันนี้สำคัญ
ใช่ค่ะ แต่เป็นการมองในมุมว่าช่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อืม คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ โดยใช้สิ่งที่หาได้ง่าย ๆ จากธรรมชาติรอบตัวเรานี่แหละค่ะ
ครับ อันนี้น่าจะเป็นประเด็นหลักเลยเนาะ คือเขาแยกชัดเจนว่าไม่ใช่การรักษา แต่เป็นการดูแลควบคู่กันไป เพื่อให้คุณภาพชีวิตมันดีขึ้น โดยใช้ของจากธรรมชาติ
ใช่เลยค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราได้จากบันทึกนี้จริง ๆ เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของเออพลังของเรื่องเล่าส่วนตัวเนาะที่คนคนหนึ่งเขาเชื่อมโยงการปฏิบัติง่าย
อืม
ๆ แบบการกินเมล็ดมะละกอเนี่ยเข้ากับสุขภาวะที่ดีของตัวเอง
อืมอืม
ถึงแม้ว่าจะต้องเผชิญกับโรคเรื้อรังอยู่ก็ตาม โดยอ้างอิงคุณสมบัติบางอย่างตามความเข้าใจที่ระบุในบันทึกนั้นๆน่ะ
สรุปก็คือ เป็นกรณีศึกษาจากประสบการณ์ส่วนตัวที่น่าสนใจ แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจขอบเขตของมันด้วยว่า มันคือเรื่องเล่าจากคนคนหนึ่ง
แน่นอนค่ะ ซึ่งเรื่องราวทำนองนี้ก็ชวนให้เราคิดต่อนะคะว่า ประสบการณ์ส่วนบุคคลในการใช้สิ่งต่างๆ จากธรรมชาติเนี่ย ควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพตามแนวทางปกติ อืมมันก็มีแง่มุมที่น่าสนใจอยู่เสมอละค่ะ แม้ว่าจะยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติมในวงกว้างมากๆ เพื่อยืนยันผลจริง ๆ ก็ตามที
ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่า เออ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันเยอะแยะไปหมดแบบทุกวันนี้เนาะ เราจะประเมินค่าหรือจะมองประสบการณ์ส่วนบุคคล เกี่ยวกับทางเลือกเสริมจากธรรมชาติพวกเนี้ย ควบคู่ไปกับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์กระแสหลักได้อย่างไรบ้าง
อืม นั่นสิครับ
ก็เป็นเรื่องที่น่าคิด น่าขบคิดต่อไปเหมือนกันค่ะ